สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับ Yashica Electro นะ ตัวนี้เป็นรุ่น GS แล้วก็รหัส เป็นรหัส 840 นะครับ ทีนี้ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า รายละเอียดของการซ่อมไฟเช็คสถานะแบตไม่ติด ม่านชัตเตอร์เปิดไม่ตรงกับสภาพแสง รบกวนถ้าพี่ดนัยดัดมุมเลนส์กล้อง ที่มันบิ่นได้เนี่ยรบกวนดัดให้ด้วย โอเค เข้าใจ ถ้ามีตัวแปลงฐานรุ่นนี้แจ้งด้วยนะครับ จะได้ซื้อมา โอเค ทีนี้ผมจะมา ชี้แจงไอ้ตรง มุมนี้ก่อนเนาะ มุมนี้มันบิดมันบิ่นนะ เดี๋ยวผมจะเคาะออกให้นะ แต่เดี๋ยวจะทำให้นะครับ แต่คิดว่าอาการเนี้ยน่าจะจัดการให้ได้ หรือถ้าจัดการไม่ได้มีเปลี่ยนเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะลองเคาะให้ดูก่อนนะ ถ้าเคาะก็อยู่ในค่าใช้จ่ายนั่นแหละ อยู่ในค่าใช้จ่ายในการ CLA ของผมนะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งแน่นอนผมจะแจ้งการ พวกอะไหล่เนี่ยผมจะแจ้งก่อนทุกครั้งนะ ในการเปลี่ยนมันจะไม่มีการหักคอกันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนฐานเนี่ย ผมจะมีฐานแบบนี้ให้นะครับ ถ้าลูกค้าจะเอานะ มันก็เป็นตัวแปลงถ่านกับถ่านนะครับ ในกรณีที่ถ่านตัวนี้หมด ลูกค้าก็ สามารถเปลี่ยนถ่านตัวนี้ โดยการใช้ถ่านแบบเดิม หรือใช้ LR44 ใส่ไป4ก้อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้ารับเดี๋ยวผมตอนเทสวิดีโอก่อนส่งเนี่ยผมแจ้งวิธีใส่ให้นะครับ มันควรจะใส่แบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะแจ้งไปให้อีกที นะ ต่อมาจริงๆแล้วตัวแปลงถ่านนี้มีขายทั่วไปนะ ลูกค้าจะซื้อกับผมหรือจะซื้อกับทางร้าน ที่เขาขายก็ลองเช็คราคาดูนะฮะ ของผมขาย 250 นะ ผมแจ้งไว้ตรงนี้เลย ถามว่ามีถูกกว่านี้ไหม มีนะ อ่ะ มา ทีนี้มาเทส ตัวนี้ผมใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เทสไฟเช็คแบต ไม่ติดจริงๆแหละ เดี๋ยวต้องลองไล่สายไฟดูนะครับ มันมี เรื่องสายไฟ สายไฟอาจจะชำรุด หรือหลอดอาจจะขาด หรือวงจร ของตัวเช็คแบตเนี่ยพังนะครับ ซึ่งมีเปลี่ยนหมดนะ ของ Yashica เนี่ย แล้วทีนี้ ต่อไป test อะไรดี ผม test ระบบ ชัตเตอร์ก่อนละกัน ตัวเลนส์มันจะเป็นฝุ่นมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างให้ Test อันนี้อยู่ที่โหมด auto นะ ผมจะปรับไปที่ 1.7 มีการตอบสนองของไฟฟ้าอยู่นะครับ ว้าว อารมณ์เหมือน slow motion นะครับ ก็จริงๆแล้วผมว่าตัวกล้องตัววงจรมันเนี่ยยังทำงานอยู่นะ แต่อาจจะติดขัดเรื่องกลไกนะครับ กลไกอาจจะมีน้ำมัน ที่อาจจะโดนพ่อค้าหยอดไป หรืออาจจะเป็นจระบีเก่าที่เสื่อมสภาพตามอายุ อันนี้ผมเปิดโหมด Shutter B นะครับ ทีนี้จะลองปล่อย ก็ยังตอบสนองอยู่นะ เทส อันนี้เป็นแฟลชจะเปิดที่ 30 นะครับ โหมดแฟลช ก็เปิดอยู่นะครับ แต่เปิดไม่เต็มเฟรม เปิดเป็นเหมือนม่านมันเปิดไม่สุดนะ เปิดเป็นดาว คาดว่าเกิดจากกลไก ทีนี้เป็นโหมด ออโต้ ถ้าเอามือปิดวัดแสง speed ก็จะช้านะ ทีนี้ ผมจะลองปรับ ISO ไปต่ำสุดนะครับ เพื่อที่จะได้ speed ที่ช้าขึ้น ลอง โอเค มันเปิดไม่ตามสภาพแสงจริงนั่นแหละ ก็จะลองจัดการให้นะครับ ในกรณีที่ต้องเปลี่ยนแผงวงจรจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองตรวจเช็คดูให้ก่อนนะครับ จริงๆ ถ้ามือปิดเนี้ยมันควรจะได้ speed ชัตเตอร์ต่ำ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวิธีสังเกตก็คือเวลากดชัตเตอร์ทิ้งไปแล้วเวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ยมันจะมีเสียงแต๊กนะครับ อันนั้นเป็นปกติของ Yashica นะที่ควรจะเป็นตัวนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย ก็เดี๋ยวไปชมตอนเสร็จนะครับ หรือผมอาจจะส่งภาพภายในให้ลูกค้าดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามกัน